สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงสำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP พิเศษที่ผมได้จัดทำขึ้นเพื่อคุณผู้ฟังทางบ้านโดยเฉพาะเลยนั่นก็คือปรากฏการณ์พระราหูอมจันทร์หรือเรียกว่าปรากฏการณ์จันทรุปราคานั่นเองนะครับปีนี้เรียกได้ว่าข่าวเกี่ยวกับพระราหูนี้มีให้ได้ยินได้ฟังบ่อยมากเลยทีเดียวนะครับครั้งนี้ปรากฏการณ์จันทรุปราคาจะเกิดในวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 เวลา 11:14 น.ตามเวลาในประเทศไทยนะครับซึ่งตรงกับวันจันทร์เป็นจันทร์ซ้อนจันทร์อีกด้วยและอิทธิพลของดาวพระราหูอมจันทร์นี้นะครับจะมีผลต่อตัวเราก็คือให้นับหน้า 7 หลัง 7 นะครับโดยเริ่มจากวันที่ 9 พฤษภาคมเป็นต้นไปไปจนถึงวันที่ 23 พฤษภาคมโดยเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับให้งดเกี่ยวกับงานมงคลทุกอย่างโดยเฉพาะนะครับในวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 เพราะว่าจะส่งผลเกี่ยวกับความวุ่นวายกับตัวคุณนะครับในเรื่องของความวุ่นวายนั้นเดี๋ยวผมก็จะไปเจาะลึกพิจารณาตามเรือนภพของคุณเป็นหลักนั่นเองโดยปรากฏการณ์ครั้งนี้นะครับจันทรุปราคาจะไม่สามารถมองเห็นได้ที่ประเทศไทยของเรานะครับแต่จะสามารถมองเห็นทั่วทั้งอเมริกาเหนือและใต้และจะเห็นเพิ่มขึ้นที่อเมริกาเหนือตะวันตกเฉียงเหนือและมหาสมุทรแปซิฟิกส่วนที่ประเทศไทยของเรานั้นไม่สามารถมองเห็นได้แต่ก็มีผลกับชะตาชีวิตของเราโดยตรงนะครับเพราะว่าดาวจันทร์นั้นมีผลต่อโลกเราโดยตรงปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงนะครับหรือแม้แต่กระทั่งประจำเดือนของคุณผู้หญิงอันนี้ก็มีผลมาจากดาวพระจันทร์เช่นเดียวกันนะครับเรียกง่ายๆว่าเกี่ยวกับระบบธาตุน้ำในร่างกายนะครับหรือว่าบนโลกเนี่ยนะครับดาวจันทร์เนี่ยมีผลโดยตรงเลยนะครับทีนี้นะครับในช่วงที่พระราหูอมจันทร์เนี่ยก็จะมีเรื่องวุ่นวายหลายอย่างเกิดขึ้นเช่นเดียวกันใน EP นี้ผมก็จะบอกเคล็ดลับการทำบุญเสริมดวงในช่วงท้ายคลิปเอาไว้ด้วยนะครับหลังจากการพยากรณ์แล้วยังไงก็รอติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยและพิเศษสำหรับใครที่สนใจบูชาแผ่นยันหนุนดวงมหาโภคทรัพย์เพื่อเป็นการเปิดดวงการเงินการงานความรักโดยผมจะนำเอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของคุณผู้ฟังทางบ้านมาทำการผูกดวงแล้วบรรจุดวงลงไปในแผ่นทองเหลืองซึ่งเป็นแผ่นดวงหลังจากนั้นผมก็จะส่งแผ่นดวงนี้กลับไปให้กับคุณผู้ฟังทางบ้านเพื่อนำไปสวดบูชาดวงชะตาตนเองต่อไปตรงนี้ผมก็จะมีบทสวดให้นะครับและถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากให้นำเอาแผ่นดวงของตัวเองนี้ไปร่วมหล่อพระประธานเป็นการฝากดวงไว้กับพระรัตนตรัยจากนี้เป็นต้นไปดวงชะตาของคุณจะไม่มีทางตกต่ำอย่างแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าเมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยและก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็รูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับเอาละครับสำหรับ EP นี้ก็เป็นของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับคุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวนะครับแล้วก็มีดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนภพวินาศโดยปรากฏการณ์จันทรุปราคาครั้งนี้นะครับต้องระมัดระวังตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ 23 พฤษภาคมนะครับในเรื่องที่ต้องระมัดระวังเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับคนในครอบครัวโดยเฉพาะสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่นะครับดาวจันทร์เนี่ยเป็นเพศหญิงนะครับนั่นก็คือคุณแม่หรือว่าผู้ใหญ่คนในครอบครัวที่เป็นเพศหญิงนะช่วงนี้จะมีเกณฑ์เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับหรือว่าคุณอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคุณพ่อคุณแม่ได้ง่ายช่วงนี้นะครับสืบเนื่องจากดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวของคุณนะครับเล็งกับดาวจันทร์เนี่ยต้องระวังตัวคุณเองมีปัญหากับคนในครอบครัวกับคนในบ้านได้ง่ายหรืออาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะครับเพราะดาวประจำตัวของคุณไปอยู่เรือนกัมมะหมายถึงเรื่องการงานนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็ต้องขอบอกว่าต้องใจเย็นๆนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นดาวประจำตัวของคุณในช่วงนี้คุณอาจจะไปเจอกับปัญหานะครับไปเจอกับอะไรที่เป็นปัญหาใหญ่ๆนะครับที่คุณจะต้องเข้าไปแก้ไขหรือต้องเข้าไปรับผิดชอบนะครับแต่บังเอิญดันไปชนกับอะไรบางอย่างนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่คุณเองเนี่ยก็ต้องสะเทือนเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะหัวหน้าเจ้านายผู้ใหญ่ในที่ทำงานต้องพยายามช่วงนี้อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้จะดีนะครับพยายามอย่าใจร้อนเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวของคุณชาวลัคนาราศีสิงห์ส่วนมากเนี่ยจะมีความเป็นผู้นำในตนเองและก็จะแฝงไปด้วยความใจร้อนใจเร็วนะครับก็ค่อยๆตัดสินใจแก้ปัญหาไปทีละนิดทีละน้อยนะครับเดี๋ยวปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะมีช่องทางมีทางออกในการแก้ไขปัญหาไปได้นะครับส่วนดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนวินาศไปอยู่พันธุนะครับนอกจากเรื่องสุขภาพคนในครอบครัวก็ยังหมายถึงเรื่องของค่างวดบ้านค่างวดรถนะครับช่วงนี้ก็ต้องบริหารจัดการเรื่องของค่างวดให้ดีๆนะครับเรื่องของการผ่อนชำระและนอกจากเรื่องของค่างวดแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุรถยนต์นะครับการเดินทางไปไหนมาไหนไกลๆใกล้ๆก็ระวังการเกิดอุบัติเหตุนะครับโดยเฉพาะเช็คระบบหม้อน้ำภายในรถนะครับหรือระบบน้ำภายในบ้านนะครับในช่วงนี้ต้องตรวจสอบตรวจเช็คนะครับเกี่ยวกับระบบน้ำภายในบ้านนะครับระบบน้ำภายในร่างกายของตัวคุณเองนะครับเกี่ยวกับพวกธาตุน้ำต่อมนิ่มในร่างกายของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายไว้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะอันนี้นะครับก็เป็นคำพยากรณ์ในช่วงปรากฏการณ์จันทรุปราคาวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 โดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึงวันที่ 23 พฤษภาคมนั่นเองนะครับการทำบุญเสริมดวงให้หาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับการสร้างห้องน้ำถวายวัดนะครับหรือจะซื้อเป็นอุปกรณ์ล้างห้องน้ำไปถวายวัดก็ได้และถ้าเกิดหากเป็นไปได้นะครับให้เอาตัวเราเองนี่แหละไปล้างห้องน้ำให้กับทางวัดเพราะห้องน้ำเนี่ยเป็นสถานที่ปลดทุกข์เวลาคนมีทุกข์ก็จะไปปลดทุกข์ที่ห้องน้ำกันนะครับหากทำบุญเป็นจำนวนเงินนะครับหรือจำนวนสิ่งของถ้าเป็นไปได้นะให้ลงท้ายด้วยเลข15เพราะว่าเป็นกำลังของดาวจันทร์และหาโอกาสไปกราบสักการะขอพรกษัตริย์ที่เป็นนักรบเพศหญิงนะครับเช่นพระศรีสุริโยไทยย่าโมพระแม่จามเทวีพระแม่ธรณีพระแม่คงคาและพระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นต้นนะครับหาโอกาสไปกราบสักการะบูชาขอพรท่านดูนะส่วนดาวพระราหูนะครับให้ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเช่นถวายหลอดไฟชำระค่าไฟช่วยกับทางวัดหากทำบุญเป็นจำนวนเงินควรลงท้ายด้วยเลข12เพราะว่าเป็นกำลังของดาวพระราหู ส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงนะครับก็ควรหาบูชาพระราหูมาพบติดตัวจะดีนะครับใครสนใจบูชาเป็นพระราหูมหาโภคทรัพย์กับช่องหัวใจนาคาของเราเพื่อเป็นการเปิดโชคเปิดดวงการเงินนะครับเพราะพระราหูปีนี้โคจรมาได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชคหาพระราหูมาบูชาพบติดตัวเพื่อเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาด้านการเงินได้จะดีเป็นอย่างมากเนาะอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทางบ้านที่ติดตามรายการของเราได้ดีเสมอมานะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดสินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานสินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน สินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา